ในวันนี้ผมจะมาทำสองชั่วโมงใน map
Vox Seas.
จะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยไปดูกันเลยไปกัน ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการเข้าไปเล่นก็ดูเหมือนว่ามันจะมีข่าวร้ายดูเหมือนว่า map มันจะโดนปิดไปอีกแล้วเดี๋ยวนะโดนปิดไปรอบแรกและก็รอบสองและรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สามเดี๋ยวมันก็โดนปิดบ่อยเกินไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปแรกและก็คลิปสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ว่า map จะกลับมาเปิดอีกหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิด map กลับมาเปิดอีกเนี่ยผมก็จะกลับมาเล่นแน่นอนแต่ว่าครั้งที่สี่นี่ไม่ควรนะมันก็จะโดนปิดบ่อยเกินก็แน่นอนอยู่แล้วผมมันมีให้เราเลือกอยู่สองฝั่งนั่นก็คือฝั่งทหารเรือของปู่กราฟและก็ฝั่งโจรสลัดของโกดีโรเจอร์แน่นอนผมก็เลือกฝั่งโจรสลัดอยู่แล้วความฝันของผมน่ะคือการที่จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยผมจะต้องได้มาให้ได้เลยวันพีชน่ะที่จริงเนี่ยวันพีชเนี่ยมันคือตูดของนามิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เปล่าวะขอดูหน่อยดิว่าตอนนี้เนี่ย game pass เนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ดูเหมือนว่า game pass เนี่ยมันก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอย่างเช่นดาบยูรุโอ้ยดาบยูรุทำไมมันเท่จังวะเท่ได้ใจเกินแต่ดูเหมือนว่าผลปีศาจเนี่ยก็ยังมีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่หน้าตาผลปีศาจนี่สิหน้าตาแต่ละผลน่ารักจังวะดูไม่ออกเลยว่าผลอะไรเป็นผลอะไรแต่บอกได้คำเดียวนะครับผมว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลปีศาจผลอะไรเนี่ยทำการโหดที่สุดและก็ฟาร์มดีที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดให้ผมคิดนะผมว่ายังไงยังไงมันก็น่าจะเป็นผลแสงอยู่แล้วป่ะเพราะว่าผลแสงเนี่ยมันเป็นผลสายโลเกียอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเกมนี้เนี่ยผลอะไรฟาร์มดีสุดระบบในเกมนี้เนี่ยก็จะมีระบบเผ่าด้วยผมได้เป็นเผ่ามนุษย์ถึงผมจะเป็นมนุษย์แต่ผมก็มีหัวใจเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่นมุกอะไรวะมันมีเพื่อนคนหนึ่งนะผมอยู่ในกลุ่มผมมันก็เป็นคนแนะนำแบบนี้ผมมาแหละมันบอกว่าถ้าเกิดผมเข้ามาเล่นเนี่ยมันจะทำการสุ่มผลปีศาจให้ผมผมก็เลยบอกว่างั้นตอนสุ่มผลปีศาจเนี่ยทำการอัดคลิปไว้ให้ด้วยจะทำการเอามาตัดมันบอกว่าได้เลยและผมก็บอกมันว่าขอผลดีๆมันบอกว่าเดี๋ยวจัดให้แต่เดี๋ยวก่อนนะไหนว่าผลดีๆไม่เห็นจะมีสีทองเลยผมก็ได้ทำการถามเพื่อนคนนี้ไปว่าผลนี้เนี่ยมันดีไหมแต่ดูสิ่งที่มันทำการตอบกลับผมดิมันบอกว่าไม่บอกอ้าวแบบนี้คงจะมีมวยแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนั่นเพื่อนนะเว้ยแต่ว่าก็ขอบใจมากๆนะเพื่อนที่สุ่มผลปีศาจมาให้แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นผลยางหรือว่าผลเทพนิกะหรือว่าผลพระเอกนั่นเองเฮ้ยมีเกียร์ห้าปะเนี่ยแง่กะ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 แง่กะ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 แง่กะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลูฟี่มันคำแบบนี้ป่ะทุกคนทำไมเสียงคำมันแปลกๆวะขอทำการอัพค่าพลังผลปีศาจก่อนเลยละกันอัพรัวๆไปเลยแต่ว่าขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันว่าผลนี้เนี่ยฟาร์มโคตรกากและก็ฟาร์มโคตรยากเฮ้ยผมว่าภาพใน map นี้เนี่ยมันก็สวยเอาเรื่องอยู่นะก็ไม่ได้แย่สำหรับการฟาร์มผมว่ามันก็ฟาร์มง่ายอยู่แต่ว่าผลปีศาจเนี่ยผมว่ามันน่าจะฟาร์มยากกว่าหมัดธรรมดาคือหมัดธรรมดาเนี่ยเราสามารถตีธรรมดาได้หรือว่าคลิกซ้ายได้คือผลปีศาจเนี่ยมันมีแค่ skill เดียวมันต้องรอ cooldown อีกผมว่าผมใช้หมัดฟาร์มเนี่ยน่าจะเร็วกว่าฟาร์มยาวๆไปเลยและก็ในที่สุดในตอนนี้อาดัมเนี่ยก็จะได้ทำการเดินทางไปเกาะใหม่สักทีไว้เจอกันเลยเกาะใหม่มาดูกันว่าเกาะใหม่เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกับการผจญภัยครั้งใหม่ของอาดัมโยโฮโยโฮโฮ โยโฮโฮโยโฮโฮ อังอังอังตุเตมนามิกิซึด้วยมอน เดี๋ยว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 มึงร้องผิดเพลงปะเนี่ยไหนดูดิว่าเกาะนี้เนี่ยมันมีเกาะชื่อว่าอะไรแต่ดูไปดูมาดูเหมือนว่าเกาะนี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่าเกาะแวมไพร์แต่ดูเหมือนว่าเจ้าของเกาะนี้เนี่ยมันจะไม่จ่ายค่าไฟยังไงก็ไม่รู้มืดเกินไม่จ่ายค่าไฟหน่อยเหรอวะทำไมเกาะนี้มันมืดจังเนี่ยดูเหมือนว่าอาดัมเนี่ยจะต้องทำการต่อสู้กับเจ้าพวกมนุษย์แวมไพร์อย่างเงาแต่ดูไปดูมาเนี่ยมันเหมือนกับมนุษย์หมาป่ามากกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหัวจะปวดกับตัวเองว่ะดูเหมือนว่าเกาะนี้เนี่ยมันจะฟาร์มยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะผมผมก็เลยทำการใช้ ไอ คิว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน ไอ คิว ผมเนี่ยทำการคิดยังไงที่จะหาวิธีฟาร์มแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ คิว มันก็เยอะเวอร์เกินที่จริงเนี่ย ไอ คิว ผมเนี่ยเลขสองนะผมสองร้อยเหรอผมไม่ใช่สองเฉยๆฮะน้อยเกินมีผลปีศาจก็เหมือนไม่มีฟาร์มยากจริงผลนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นผลสายโลเกียเนี่ยก็ว่าไปอย่างอยู่อยากได้ผลสายโลเกียจังฟาร์มยาวๆไปเลยละกันแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าการสุ่มผลปีศาจครั้งแรกเนี่ยมันใช้เงินอยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าผมก็จะทำการเก็บเงินไปเรื่อยๆและก็จะทำการไปสุ่มผลปีศาจในคลิปนี้แหละอยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเกลือหรือจะเค็มจะเค็มหรือจะเกลือเดี๋ยวรอดูเลยในคลิปนี้ผมจะได้ผลอะไรเดี๋ยวไว้รอลุ้นกันเลยผมก็ได้ทำการไปดูใน YouTube มาแล้วผมเห็นเขาบอกว่าการที่จะฟาร์มดีๆเนี่ยไม่ใช้ดาบก็ใช้ปืนไม่ใช้ปืนก็ใช้โปรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องต่อไปนี้ให้ทุกคนเรียกผมว่าโนโลโลอาอาดัมโซโลนักดาบอันดับศูนย์ไหนดู skill ดิว่า skill เนี่ยมันจะเท่หรือเปล่าเดี๋ยวโอ้โห skill สวยอยู่นะสวยเอาเรื่องอยู่ทุกคนผมบอกได้คำเดียวเลยว่าดาบเนี่ยฟาร์มดีจริงและมันก็ฟาร์มโหดจริงเฮ้ยผมน่าจะซื้อดาบมาตั้งแต่แรกแล้วว่ะเสียดายไม่ได้ซื้อตั้งแต่แรกไม่รู้นะเนี่ยว่าดาบมันจะฟาร์มโหดขนาดนี้มันก็ฟาร์มดีเกินคาดแฮะไหนๆก็มีดาบแล้วเนี่ยขอทำการมาต่อสู้กับบอสดิมาดิไอ้บอสแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนว่าไอ้บอสนี่เนี่ยมันจะมีดาบด้วยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้บอสตัวนี้เนี่ยตีแล้วมันมีโอกาส drop ดาบหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดมัน drop เนี่ยก็อาจจะดีอยู่นะแต่ดูเหมือนว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ดีเฮ้ยไม่ได้ดาบซะงั้นหรือว่ามันไม่ drop หรือว่ามัน drop อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมไหนดูหน่อยดิว่าเงินเนี่ยขาดอีกเยอะอยู่หรือเปล่าผมถึงจะสามารถสุ่มผลปีศาจได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนดูเหมือนว่าขาดอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองผมก็จะสามารถสุ่มผลปีศาจได้แล้วเฮ้ยใกล้จะได้สุ่มผลปีศาจแล้วเว้ยไปฟาร์มต่อดีกว่าอีกนิดเดียวเท่านั้นนิ่งไว้อีกนิดเดียวเท่านั้นฉันก็จะได้สุ่มผลปีศาจแล้วสักทีดูดิว่าจะได้ผลอะไรกันลุ้นจังวะเนี่ยหัวใจแทบเต้นออกมาเลยลุ้นลุ้นลุ้นไปทุกคนช่วงนี้เนี่ยผมจะต้องทำการฟาร์มยาวๆไปก่อนเพื่อผลปีศาจเนี่ยเราต้องทำได้เพื่อผลปีศาจเนี่ยเราต้องทำได้ฟาร์มยาวๆไปเลยสำหรับผมนะทุกคนผมว่าดาบเนี่ยไม่แย่นะทุกคนฟาร์มดีเอาเรื่องเลยแหละฟาร์มโคตรดีเลยแหละดีกว่าผลปีศาจที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นั่นอีกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผลสายโลเกียเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะฟาร์มดีกว่านี้ก็เป็นไปได้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นใกล้จะได้และใกล้จะได้ส่งผลครั้งแรกและจะได้ผลอะไรกันนะลุ้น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 เลเวลหนึ่งร้อยแล้วโว้ยเดินทางไปเกาะต่อไปเลยละกันมาดูกันเลยผมว่าเกาะต่อไปเนี่ยมันจะโหดแค่ไหนกันเชียวไว้เจอกันเลยเกาะต่อไป จะโหดแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวผมจะหาตังค์เนี่ยมาสุ่มผลปีศาจอยู่ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นใกล้จะได้สุ่มผลแล้วโว้ย เหมือนมันจะมีดาบขายด้วยนะ เหมือนจะเป็นดาบคาตานะคู่ ที่จริงผมได้ทำการคิดอยู่ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดี แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อเลยละกัน เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ย ผมก็ใช้ดาบฟาร์มอยู่ดี ไหนดูดิ ดาบคาตานะคู่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมท่าโอ้โห มันเท่จังวะ ดูดิ มีท่าควงดาบด้วย เย็ดเคเท่เกินท่าควงดาบ ไหนดู skill Z หน่อยดิว่า skill Z เนี่ยมันจะเท่แค่ไหน แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็เท่เอาเรื่องอยู่ แต่ว่าชื่อ skill ท่าเนี่ยมันแปลกๆนะ การโจมตีแบบผีสิง เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังว่าชื่อเนี่ย การโจมตีแบบผีสิง ไม่เห็นจะเท่เลยว่ะชื่อ ไปทุกคนไปลุยกันเลย ผมก็ทำการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อผลปีศาจเนี่ยเราจะต้องทำได้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยผมเล่นเป็นสายดาบ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมเอาเป็นสายผล และก็ตอนนั้นนะผมเอาเป็นสายหมัด คือไม่รู้ว่าจะเล่นสายไหน เล่นสามสายเลยเหรอวะเนี่ย ถ้าเกิดผมเอามาอัพสายดาบหมดแล้วก็ผมว่าน่าจะแรงกว่านี้น่าดูนะเนี่ย สายดาบเนี่ยมันก็ฟาร์มดีอยู่นะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย และผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว skill X ไหนมาดูกันดีว่ามันจะเท่แค่ไหน ไหนมาดูกันเลย แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นท่าพุ่งเข้าไปฟันนะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อน ชื่อท่ามันก็แปลกอยู่นะ การโจมตีครั้งเดียวสอง ชื่อท่ามันงงๆปะหรือว่าผมคิดไปเองวะเนี่ย ชื่อท่ามันก็งงอยู่นะ ถึงเวลาแล้วนะครับผม ถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องทำการเดินทางไปสุ่มผลปีศาจแล้วนั่นเอง ดูดีจะได้ผลอะไร ขอผลอะไรก็ได้อะที่มันเป็นผลสายโลเกีย ไม่ว่าจะเป็นผลไฟผลทราย อะไรก็ได้ที่มันเป็นผลสายโลเกีย ดูดิการสุ่มครั้งแรกจะได้ผลอะไรนะลุ้นลุ้นลุ้นก่อนที่ผมจะสุ่มเนี่ยผมก็ทำการมองซ้ายมองขวาก่อนนะทุกคน กลัวคนจะมาฆ่า เผื่อว่าผมสุ่มๆอยู่เนี่ยมีคนมาฆ่า และถ้าเกิดผมได้ผลดีเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยนะ ว่าจบเลยนะ ดูดิจะได้ผลอะไร ขอผลสายโลเกียที่เถอะ ผลสายโลเกีย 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 โอ้โห ดูหน้าตาและน่าจะไม่ใช่ผลดี แถมไม่มีออร่าอะไรเลย มันคือผลอะไรครับผม ดูเหมือนว่ามันคือผลกิโลนั่นเองนะผม แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลกิโลเนี่ยมันฟาร์มดีอยู่หรือเปล่า ไหนดูดิว่า skill ผลกิโลเนี่ยมันเท่หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ skill Z เป็นก้าวที่หนักชื่อ skill แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเงินผมจะเหลือศูนย์บาท โอ้โห โคตรจนเลย เงินเหลืออยู่ศูนย์บาท มันก็จนเกิน ในคลิปนี้นะครับผม ผมก็ต้องทำการขอตัวลาไปก่อนกับ สอง ชั่วโมงใน map
Vox Seas.
ถ้าเกิดเกมมันกลับมาเปิดอีกผมก็จะกลับมาเล่นอยู่นะผม ผมว่า map นี้มันก็สนุกดีและมันก็ฟาร์มเพลินๆอยู่นะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องทำการขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม bye bye ครับผม จุ๊บๆไปละ จุ๊บๆ